สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ d i h a Channel วันนี้ภารกิจของเราก็คือเราจะไปบุกบ้านน้องลำไยให้ท,ทองคำกันค่ะต้องบอกว่าห่างจากน้องประมาณ7-8ปีนะคะหน้านำน้องไปประมาณ20ปี <c oughs> ไปค่ะไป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 นี้จ้าเสยยากรถไม่ใช่กูอ <c oughs> บอกเลยนะคะว่าเดินมาตั้งแต่4ี่แยกแล้วรถติดอยู่ด่านตำรวจเวก็กคิดว่ากูเล่น,เ,ลนรรเรื่องจริงรีบถ่ายค่ะจะรีบไปเอา เดี๋ยวเราจะถามคําถามคนละหนึ่งคำถามแต่มีคําถามที่ทางบ้านฝากมาก่อนที่แม่จะถามหนูขอแต่งหน้าอำผมไปด้วยดเดี๋ยวรถมารับ<ๆ>เดี๋ยวไม่ทันคนว่างสบายไงก็ไปนงานแล้วเราก็ยังอยู่บา้านเขาได้นะก็เราว่างมากอันนี้โซฟาเขาให้นั่งได้นะไม่ใช่ว่า้น้องไม่ให้นั่งหรือเปล่านั่งได้แต่พอฉันนั่งไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่าไปนั่งบนโซฟาเขาอะไรอย่างงี้ฉันนัดมากกว่าสัมภาระเขาละ,ละแน่นๆมีพี่จะกาห่วยไม่ต้องมีสาย หรอไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าคุไม่มีงานมานานแล้วไม่ต้องทำแล้วผมาอันนี้แม่ก็ใช้นะช่างแต่งหน้าตามรายการใช้กันเยอะมากเพราะว่าอันนี้จ้าก็ใช้อยู่ in kiss magic hair อันนี้คือเหมือนแบบสเปรย์ปิดผมบางเมนก็บ กูดึงก็ไปอย่างหนังจีนอะไรเนี้ยเขารวบไปแล้วอันนี้ดีมากเขาแบบว่ามีเซรั่มบำรุงผมด้วยนะคือหนูเคยใช้มาไหลยี่ห้อมันก็จะเป็นเคมีอย่างเดียวพอเป็นเคมีปุ๊บอะมันทําให้ผมเราเสียแต่นเนี้ยคือเขาบำรุงผมเราด้วยไม่ทาให้ผมเราเสียแล้วก็เหมือนเติมกรอบหน้าอะไรให้เราด้วยทําให้เส้นผมเราแข็งแรงลากผมเราแข็งแรงกระฉีดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจากที่แบบว่าเราไม่มีผมผมขึ้นมาแก้ปัญหาหน้าผากเถอหัวร้างแต่ถ้าคนถ้าคนหน้าผานใหญ่ใหญ่อะเขาบอกว่าจะม ลืมนะคะกด subscribe ด้วยนะคะช่องอีจ c าช n แนลแล้วก็มีช่องน้องด้วยช่องน้องชื่อหรือช่องอะไรบ้างล่ะลำยชาแนลไม่รู้ไม่รู้ชีวิตตัวเองนี่จะไปงานแล้วนี่แต่งตัวไม่เสร็จรถตูสตาร์ทอยู่ไม่รีบไม่ร้อนแม่กินข้าวก่อนนะไม่รีบวันนี้เราสองคนก็บ๊ายบายเดี๋ยวน้องจะไปงานแล้วบ๊ายบาย